ความเดิมตอนที่แล้วของ Game of War
ตายซะพวกแก นี่สินะ รถถังที่พวกแกมีจะใช้มันฆ่าพวกแกให้หมดเลย แกอยู่ที่ไหนเวรอน แกอยู่ที่ไหนเวรอน
ใครเป็นคนฆ่าเมอร์ด็อก ไม่ไหวหานั่นมันจะเป็นใคร มันไม่ตายดีแน่ รถถังของฉันมันน่าจะไปได้ไม่ไกลมาก
ผมทำลายฐานทัพของมันนะแต่ว่าผมไม่เจอตัวเวรอนเลย
หามันให้เจอและฆ่ามันซะ
ได้แต่ว่าคุณช่วยรักษาแผลให้ผมก่อนได้ไหม
ได้
ทำไมผมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้
ตัวยาตัวใหม่มีฤทธิ์ยาที่แรงมากแกอาจจะคลั่งได้หรือไม่แกก็จะทนตัวยานี้ไม่ไหวแล้วก็ตายไปเหมือนกับคนก่อนๆ
เสียงระเบิดนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ช่วยชีวิตแกไงฉันเอาระเบิดออกให้แล้วแกเป็นอิสระแล้วเทรค ตรงนั้น นั่นมัน นั่นมันคนของ โจเซฟเวรอนนี่ ใช่แล้ว แกเลือกทางนี้เองนะทอม เอาละแต่ด็อกเตอร์ตายแล้วทุกอย่างจบแล้ว
เอ่อท่านครับ แล้วเราจะเอาไงต่อดีครับท่าน คือ ตอนนี้ฐานของเราก็พังไปแล้ว และอาวุธของเราก็เหลือแค่นี้ แถมท่านจะจ่ายเงินพวกเรายังไงล่ะ
จะจ่ายพวกนายยังไงนะล่ะ อ๋อฉันคิดออกแล้ว
เออเออเออ นี่มันอะไรกันเนี่ย หมอ The Doctor The Doctor คุณอยู่ไหน The Doctor The Doctor ไม่อยู่ The Doctor The Doctor The Doctor คุณ คุณอยู่ที่ไหน The Doctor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  ทำไมกัน คุณช่วยผมทำไม นี่มันบ้านะ คุณมันบ้า ด็อกเตอร์ ขอบคุณแล้วกัน ที่คุณช่วยผม ผมจะไม่ลืมคุณ ไปไหนต่อดีเนี่ยฮะ นั่นมัน เอาละ ฉันรู้แล้วว่าจะไปต่อยังไงดี ตรงนั้น มีสองคน น่าจะมีเสบียงอยู่พอสมควร เอาละต้องค่อยๆ เข้าไป โอเคเสร็จฉันแน่ ตายซะ ขอโทษทีวะ พอดีฉันไม่มีทางเลือกมาก โอ้ มีเสบียง เพียบเลย พวกแกไปเจอขุมทรัพย์พวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย พวกนายนี่โชคร้ายจริงๆเลยนะ เสบียงหมดแล้ว เอ่อ นายคือ
ยินดีต้อนรับนักเดินทาง มีอะไรให้บริการครับ
เอ็น พี ซี อย่างแกมีอะไรขายบ้าง
เรามีทั้งอาวุธ อาหาร ยา และเครื่องแต่งกายสำหรับนักเดินทางอย่างท่าน
เหรอ อืม งั้น จัดเครื่องดื่มให้ฉันสักชุดสิ
มีการตอบกลับจากพวกอัศวินบ้างไหม
เอ่อถ้าตอนนี้ก็มีแค่อัศวินคนหนึ่งอ่ะที่เขาต้องการทหารที่เป็นอัศวินมากๆเลย
ถ้าเป็นพวกนั้นก็โยธินได้ไหม
คงจะไม่ได้หรอก แต่ว่าเราจะพยายามคุยให้แล้วกันนะเวรอน
เวรอนงั้นเหรอ เวรอน อาจจะใช่
ของที่ท่านสั่งได้แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค เอ่อ ทำไมถึงมีไก่งวงด้วย
มันอยู่ในเซตของเครื่องดื่มครับท่าน
โคล่าโอเค แล้วแถวนี้มีที่พักไหม
แถวนี้มีที่พักอยู่ข้างๆบาร์ครับท่าน ราคาไม่แพง
โอเค ได้ โอเค เอ่อ โอเค ตรงนี้สินะ เอ่อ ฉันอยากจะเข้าพักที่นี่นะราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบคอยต่อคืนครับ
เอ่อ ถ้างั้นขอสองคืนแล้วกัน
ทั้งหมดสามร้อยคอยครับ ชำระแล้ว ท่านสามารถเข้าพักได้เลย ห้องของท่านอยู่ข้างบนด้านซ้ายครับ
เอ่อ ว่าแต่มีคนชื่อโจเซฟเวรอนมาพักที่นี่ไหม พอดีเขาเป็นเพื่อนฉันน่ะ
เขามาจองที่นี่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนี้เองครับท่าน
โอเค ทางซ้าย โอเค สมกับราคาจริงๆเลยห้องเนี่ย มืดแล้ว มันน่าจะนอนแล้ว เฮ้ย แกคือคนที่ฆ่าเดอะด็อกเตอร์ใช่ไหม
แกเป็นใคร
ปืนฉันจ่อหัวแกอยู่ รีบตอบมาซะ ก่อนที่ฉันจะขี้เกียจคุย
เออใช่ ฉันฆ่ามันเอง มันก็แค่หมอประหลาดที่ชอบจับคนมาทดลองก็แค่นั้นเอง แต่ฉันเดานะ แกน่าจะเป็นคนที่ถูกมาทดลองด้วยใช่ไหมล่ะ
เราถูกอยู่
ฉันว่าแกน่าจะแค่อยากตอบแทนมัน ไม่ก็แค่อยากจะฆ่ามัน แต่ก็โดนฉันแย่งไปก่อน
นั่นไม่สำคัญ
แกคงคิดว่าที่แกทำอยู่มันถูกสินะ แกคิดผิดแล้ว ไอ้เจ้านั่นนะมันบ้า แกมาร่วมกับฉันดีกว่า แล้วแกจะปลอดภัย ฉันไม่รอตลบหลังแกเหมือนกับเดอะด็อกเตอร์หรอกนะ
ไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องเชื่อแก ถือว่าฉันทำตามที่แกต้องการแล้วนะ ด็อกเตอร์ ขอให้นายตายอย่างสงบ โปรดติดตามตอนต่อไป